มาเนาะ สำหรับ FC ผู้นี้ลาวอยากตบ BAY NO ONE ว่าซั่น มาเสียเครดิตให้ BAY NO ONE ก็บ่หลายดอก ให้เติมบัตรเท่านั้นแหละ <laughs> พอได้อัพคลิปลงให้ทุกคนได้เบิ่งนี่แหละ และนี่ก็จะเป็นตัวละครหยินของลาวนี่ แม่งว่าตึงเป็นตึงเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห สกินออกมาใหม่ล่าสุดหว่างนี้นะทุกคนเนาะ <laughs> นี่จะเป็นตัวละครไททันนะทุกคนเนาะ สำหรับหยินของลาว บอกเลยว่าลาวผู้นี้ตึงแน่นอนทุกคน ซึ่งว่าลาวนี่มาท้าชิง BAY NO ONE อยากมาปะทะ BAY NO ONE ซึ่งว่าหยินของลาวนี่ โอ้โห อดีตท็อป 1 ประเทศลาว ท็อป 2 ของนครหลวง แม่งเกินอีหลีทุกคน โอ้โห กูจะบ้า เดี๋ยวมาเจอกันเนาะทุกคนเนาะ Aldous ของ BAY NO ONE ปะทะหยินไททัน โอ้โห มันอยากเกินอีหลีทุกคนเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นรอติดตามเบิ่งว่า BAY NO ONE สิตบหยินไททันนี่ได้หรือบ่นั่นเอง มา เข้ามาในเกม BAY NO ONE ขอฟาร์มเก็บสแต็กกันก่อนทุกคน ลาวจับเป็นฟาร์มมา ลาวน่าจะฟาร์มป่าอยู่ในตอนนี้ มา จังหวะนี้ลาวกะได้เลเวล 4 เลเวล 5 เลยทุกคน โอ้โห เวล 5 ตอนใดวะ จังหวะลาวเข้ามาใส่ BAY NO ONE ปัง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 ไป โอ้โห จังหวะนี้ BAY NO ONE ไล่เข้าไปทุบไปบาดหนึ่ง หวานเจี๊ยบ โอ้โห BAY NO ONE บ่กล้าสู้เลย จังหวะออกมากำปั้นและยัดกับคุมตาไป โอ้โห เรียบร้อยทุกคน ลาวได้เฟิร์สละไปทุกคนเนาะ กติกาก็คือลาวถามมาว่า 5 คิวจบเด้อว่าซั่น โอเค จัดไป มาจังหวะนี้เฮาก็แล่นมาอยู่ดีๆทุกคนเนาะ เลเวล 8 แล้วเลเวล 9 อะไรทุกคน โอ้โห ดีแต่ฟลิกเกอร์ออกมาทันทุกคน ลาวใส่แบบที่เฟอเลย จังหวะนี้เฮาก็ยัดไปสองบาด ออกมาจังหวะนี้ลาวจำเป็นต้องหนีก่อน ถ้าสู้นี่ตายให้ BAY NO ONE แน่นอนทุกคน Aldous นี่บอกเลยว่าหมัดหนักแท้ๆเลย มา จังหวะนี้ BAY NO ONE เอาคืนแล้วทุกคนเนาะ บินเข้าไปใส่จังหวะนี้ กำปั้นแย็บเข้าไป โอ้ย สตันก็บ่อยู่ว่ะ ยัดเข้าไปอีกหมัดที่ 2 จังหวะแล้วเข้ามาปัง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  กำปั้นบักใหญ่กับกำปั้นเดียว เอา สองกำปั้นกับกำปั้นเดียวเนี่ยมันซัดกันนี่ โอ้ย ซัดกันอย่างมันเลย จังหวะนี้ออกมา ลาวซัดมาตุ้มไปบาดหนึ่ง BAY NO ONE ยัดเข้าไปอีก โอ้โห หัวแตก มาเธอฟักเกอร์ โอ้โห มันจะเกินนะด็อกเตอร์ มา จังหวะนี้ว่าจังได๋ สองหมัดกับหมัดหนึ่งว่าจังได๋ จังหวะนี้นี่ โอ้โห Aldous แขนขวาแขนเดียว ส่วนไททันนี่มีทั้งสองมือแล้วก็สองขา ทั้งแข้งอีก บ่จักเตะบ่จักตี โอ้ย จังหวะนี้ซัดบ้าระห่ำเข้ามา แต่ BAY NO ONE นี่แขนเดียวเอาอยู่ ยัดเข้าไปเรียบร้อยนอนเลย โอ้ย เกินไปหัวหน้า ตัดมาอีกจังหวะนี้ BAY NO ONE ติดจรวดบินเข้าไปใส่ จังหวะนี้งัดเข้าไปบาดหนึ่ง งัดเข้าไปอีกบาดที่ 2 นอนหลับฝันดีเลย โอ้ย หรือว่าสิฝันบ่ดีวะ มันจะเกินนะด็อกเตอร์ มาอีกจังหวะนี้ทุกคน BAY NO ONE ใส่ไปเลยทุกคนเนาะ 3 คิวไปแล้ว คิวที่ 4 ได้หรือบ่ งัดเข้าไปหมัดที่ 1 ยัดเข้าไปหมัดที่ 2 โอ้ย มันจะเกินนะ เรียบร้อยไปเลยทุกคนเนาะ สำหรับลาวเอาฟาร์มป่ามานั่นเอง มา ตัดมาจังหวะนี้ปิดได้หรือบ่ทุกคนเนาะ คิวสุดท้าย คิวเดียว คิวสุดท้าย จังหวะนี้บินเข้าไป โอ้ย อยู่ในป้อมทุกคน จังหวะแล่นมาล่อ วะนี่แล่นมาล่อ ฟลิกเกอร์เข้าไป งัดเข้าไปหมัดหนึ่ง งัดเข้าไปหมัดสองกับบ้านเย่ทุกคน โอ้โห มันจะเกินนะ สุดท้ายแล้วก็จบไปนะทุกคนเนาะ 5 คิวทุกคนเนาะ ลาวก็ได้กดยอมแพ้ไป เอา ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ๆ ผู้ใดที่อยากหลิ้นนำ BAY NO ONE ให้เครดิตมาแล้วก็แชทมาทุกคนเนาะ จัดไป